สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 2 กันยายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะหลังสึนามิถล่มโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่จังหวัดฟุกุชิมะ ส่งผลให้เกิดการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีไต้หวันก็ได้ออกมาตรการควบคุมการนำเข้าอาหารจากญี่ปุ่นนะคะ แต่ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขกำลังพิจารณายกเลิกมาตรการดังกล่าว โดยให้เหตุผลว่าตลอด 14 ปีที่ผ่านมา สินค้าจากญี่ปุ่นผ่านเกณฑ์ทุกล็อต แต่สมาคมผู้บริโภคยังคงไม่เห็นด้วย
เมื่อวันที่ 11 มีนาคม ปีค.ศ. 2011 ญี่ปุ่นเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในจังหวัดฟุกุชิมะส่งผลให้สารกัมมันตรังสีรั่วไหลนับเป็นเวลากว่า 14 ปีหลังเกิดเหตุสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาไต้หวันจึงได้ประกาศร่างกฎหมายพิจารณายกเลิกการควบคุมอาหารนำเข้าจากจังหวัดฟุกุชิมะทั้งหมดโดยยึดหลักความปลอดภัยด้านอาหารเป็นหลักให้สอดคล้องกับมาตรการของหลายประเทศทั่วโลกกลับสู่การควบคุมชายแดนตามปกติสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่าหลังเกิดภัยพิบัตินิวเคลียร์ที่จังหวัดฟุกุชิมะไต้หวันก็ได้ประกาศห้ามนำเข้าอาหารจาก 5 จังหวัดที่อยู่รอบฟุกุชิมะต่อมาได้มีการปรับมาตรการควบคุมอาหารจากญี่ปุ่นหลายครั้งจนกระทั่งเดือนกันยายนปีค.ศ. 2024 ก็ได้ประกาศยกเลิกการห้ามนำเข้าอาหารจาก 5 จังหวัดรอบฟุกุชิมะทั้งหมดอย่างไรก็ดีในช่วง 14 ปีที่ผ่านมามีการตรวจสอบสินค้าที่พรมแดนกว่า 263,000 ล็อตผลการตรวจทั้งหมดเป็นไปตามมาตรฐานของไต้หวันและญี่ปุ่นไม่พบสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานแม้แต่ชิ้นเดียวบ่งชี้ว่าอาหารจากญี่ปุ่นมีความเสี่ยงด้านกัมมันตรังสีต่ำมาก
铯137本身它的微量的话，它其实半衰期是有达到30年，所以我们认为说现阶段还不是一个开放的一个时机。
ทางด้านสมาคมคุ้มครองผู้บริโภควิจารณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกข้อจำกัดการนำเข้าอาหารจากฟุกุชิมะทั้งหมดเผยว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญกับสุขภาพของประชาชนเป็นอันดับแรกเรียกร้องให้รัฐบาลระบุแหล่งที่มาของอาหารอย่างชัดเจนเพื่อให้ผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือก
วันที่ 3 กันยายนเป็นวันทหารของไต้หวันนะคะ วันนี้ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อจึงได้เข้าร่วมพิธีเชิดชูเกียรติแก่บุคลากรทางทหารท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในช่องแคบ ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อเน้นย้ำว่าสันติภาพที่แท้จริงมาจากความสามัคคีและการยืนหยัดต่อสู้กับการรุกรานวันนี้ที่ไต้หวันมีการจัดพิธีเชิดชูเกียรติและมอบรางวัลแก่บุคลากรทางทหารจำนวน 186 รางวัล โดยประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อได้เดินทางมาร่วมงานด้วยตนเอง ผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ประกอบด้วยนักบิน F-16 พลบนเรือฟริเกต เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่บนรถถัง M1A2T รวมถึงครูฝึกที่ผ่านการฝึกอบรมจากสหรัฐ นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมไต้หวันยังรายงานว่าวันนี้ตรวจพบเครื่องบินรบจีนเข้ามาก่อกวนถึง 10 ลำ และในวันที่ 5 กันยายนนี้กองทัพจีนจะมีการปล่อยจรวดผ่านเขตป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวัน
ตอนนี้ไปดูข่าวการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ที่ประเทศจีนซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายนกันบ้างค่ะ โดยการประชุมในครั้งนี้มีผู้นำและตัวแทนจากกว่า 20 ประเทศเข้าร่วม การปรากฏตัวร่วมกันของผู้นำจีน รัสเซียและอินเดีย สะท้อนให้เห็นถึงความแน่นแฟ้นระหว่าง3มหาอำนาจ ทั้งนี้การเข้าร่วมประชุมของนายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ ก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากประชาคมโลก
ผู้นำจากกว่า 20 ประเทศรวมตัวกันที่เมืองเทียนจินประเทศจีนเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดขององค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ SCO และได้ผ่านการลงนามปฏิญญาเทียนจินซึ่งระบุถึงยุทธศาสตร์ความร่วมมือ 10 ปีข้างหน้าครอบคลุมด้านเศรษฐกิจการค้าความมั่นคงและการปกครองแบบพหุภาคีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนยังได้เสนอวิสัยทัศน์การกำกับดูแลโลกและตัดสินใจจัดตั้งธนาคารเพื่อการพัฒนา SCO
我们率先提出共商、共建、共享的全球治理观，践行真正的多边主义，反对霸权强权。
คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือจะเข้าร่วมพิธีสวนสนามที่จะจัดขึ้นที่กรุงปักกิ่งในวันที่ 3 กันยายนนี้ซึ่งสะท้อนถึงความพยายามขององค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ในการดึงดูดผู้สนับสนุนระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นไม่เพียงประธานาธิบดีปูตินที่เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้แต่ยังรวมถึงนายกรัฐมนตรีอินเดียซึ่งเดิมมีข้อพิพาทชายแดนกับจีนก็จะเข้าร่วมด้วยและจะประกาศฟื้นฟูเที่ยวบินตรงจีนอินเดียเพื่อแสดงความจริงใจต่อจีนท่ามกลางมาตรการภาษีของสหรัฐผู้นำจีนรัสเซียและอินเดียมาปรากฏตัวร่วมกันเพื่อแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือรูปแบบใหม่ อย่างไรก็ตามปฏิญญาเทียนจินไม่ได้กล่าวถึงสงครามรัสเซียยูเครนกระทรวงการต่างประเทศยูเครนออกแถลงการระบุว่าการเข้าร่วมการประชุมสุดยอด SCO ของปูตินจะไม่เปลี่ยนแปลงความโดดเดี่ยวของรัสเซียแต่กลับเน้นย้ำถึงความล้มเหลวทางการทูตจีนยังประกาศจะให้ความช่วยเหลือและให้สินเชื่อหลายพันดอลลาร์สหรัฐเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ การประชุมครั้งนี้ได้มีการลงนามความร่วมมือ 24 ฉบับแสดงให้เห็นจุดยืนถ่วงดุลอำนาจสหรัฐแต่ยูเครนเตือนว่ารัสเซียยังคงอยู่ในสถานะที่ถูกนานาชาติโดดเดี่ยวการประชุมครั้งนี้ไม่อาจปกปิดปัญหาทางการทูตทั่วโลกจับตาการประชุมสุดยอด SCO จะกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงระเบียบโลกได้หรือไม่
ผู้ที่มีอาการปวดท้องหรืออาหารไม่ย่อยต้องระวังนะคะ เนื่องจากอาจมีสาเหตุมาจากการติดเชื้อ H. pylori โดยเชื้อชนิดนี้สามารถแพร่กระจายผ่านการรับประทานอาหารร่วมกันกับคนในครอบครัว ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาอาจนำไปสู่การเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้
มะเร็งกระเพาะอาหารติดอันดับ 8 ใน 10 สาเหตุการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งของไต้หวันในปีค.ศ. 2024 มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 2,000 ราย ในอดีตหลายคนเชื่อว่ามะเร็งกระเพาะอาหารมีสาเหตุมาจากการชอบกินปิ้งย่างและอาหารแปรรูป แต่จากการวิจัยทางการแพทย์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมายืนยันว่าสาเหตุหลักเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อแบคทีเรีย H. pylori ในกระเพาะอาหาร
胃癌三部曲嘛，胃的慢性发炎、萎缩性胃炎以后才开始进入致癌的状况。
จากงานวิจัยพบว่าผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะอาหาร 90% เคยตรวจพบเชื้อ เอช ไพโลไร สถิติจากกรมส่งเสริมสุขภาพเผยว่าหลังจากติดเชื้อแบคทีเรีย เอช ไพโลไร ผู้ป่วยประมาณ 90% จะมีอาการกระเพาะอาหารอักเสบเรื้อรัง แต่หลายคนมักจะมองข้ามอาการปวดท้องหรืออาหารไม่ย่อย ประมาณ 10% มีแผลในกระเพาะอาหารหรือลำไส้เล็ก และอีก 1-4% จะเกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร ซึ่งมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้ไม่ได้ติดเชื้อถึง 6 เท่า แพทย์เตือนว่าแม้ได้รับการรักษาแล้วก็มีความเสี่ยงติดเชื้อซ้ำผ่านการรับประทานอาหารร่วมกับคนในครอบครัว แนะนำให้สมาชิกในครอบครัวตรวจคัดกรองด้วย แพทย์ชี้ว่าผู้ที่ครอบครัวเคยมีประวัติมะเร็งกระเพาะอาหาร สูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลานาน ชอบกินอาหารดองแปรรูปหรือเค็มจัด ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อมะเร็งกระเพาะอาหาร แนะนำให้ตรวจคัดกรองและรักษาแต่เนิ่นๆ เพื่อขจัดแบคทีเรีย เอช ไพโลไร และช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงดึกของวันที่ 31 สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่น เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6 ที่อัฟกานิสถานนะคะ ส่งผลให้อาคารบ้านเรือนจำนวนมากพังถล่ม ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 800 ราย บาดเจ็บประมาณ 2,800 คน เนื่องจากยังมีผู้สูญหายอีกจำนวนมาก จึงคาดว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจเพิ่มสูงขึ้น ล่าสุดรัฐบาลตาลิบันได้ออกมาเรียกร้องขอความช่วยเหลือเร่งด่วนจากนานาชาติแล้ว
ชาวบ้านพบผู้รอดชีวิตใต้ซากปรักหักพังจึงรีบใช้มือเปล่าขุดเพื่อช่วยเหลือ บ้านเรือนในหลายหมู่บ้านพังถล่มยับเยิน โดยในจังหวัดคูนามี 3 หมู่บ้านราบเป็นหน้ากลอง เนื่องจากสภาพอากาศเลวร้ายฝนตกหนักและดินถล่มทำให้ถนนบนภูเขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอก สัญญาณการสื่อสารขาดหายการช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากเจ้าที่สหประชาชาติเตือนว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดดินถล่มจำเป็นต้องเร่งจัดการศพเพื่อป้องกันมลพิษทางน้ำด้านรัฐบาลตาลิบันก็ได้ออกมาร้องขอความช่วยเหลือจากประชาคมโลก โดยแผ่นดินไหวครั้งนี้ถือเป็นแผ่นดินไหวรุนแรงครั้งที่ 3 ในอัฟกานิสถาน หลังรัฐบาลตาลิบันกลับมามีอำนาจ
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ